นี่ก็ทอดผ้าป่านะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้ เดี๋ยวยักษ์ถือแป๊บนึง นี่ก็ทอดผ้าป่าครับที่ สุราษฎร์ธานีนะครับผมนะอันนี้ มามานะครับใครที่มาก็มาได้เลยนะวันนี้ ทอดผ้าป่ายักษ์ยักษ์อยู่ ยักษ์อยู่ยักษ์อยู่ เยี่ยม
ยินดีต้อนรับ ขบวนพุ่มผ้าป่านะคะ ท่านใดที่จะไปร่วมรำก็เชิญได้เลยค่ะ มาสนุกสนานกันนะคะยินดีต้อนรับพุ่มผ้าป่าค่ะ เพลงอย่าเพิ่งจบนะ
นี่นะครับวันนี้ก็
กำลังยี่ร้อยนี่
บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศนะ บรรยากาศนะครับผม
เออวันนั้นแหละกำลังร้อยอยู่
ดูแล้ว อะ ตากล้องครับตากล้อง
ท่านใดที่จะมาร่วมสนุกก็มานะคะ
ดูแล้ว ดูแล้ว พระป่า
ยินดีต้อนรับ ขบวน พุ่มผ้าป่านะคะของ อาจารย์ขุนกวี พี่อาจารย์ติ่งเมตตาดำนะคะแล้วก็ ทุกทุกท่านนะคะแล้วก็ ของไมเคิลนะคะ ตอนนี้ไมเคิลอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้ไมเคิลอยู่ไหนอ่ะ
อ่า
ช่วยรับพุ่มหน่อยค่ะ พี่ตาลมาช่วยรับพุ่มไปวางนู้น รับพุ่มไปวางนู้นอันนี้พุ่มของอา อาจารย์ติ่งแม่ตาดำจะเป็นเงินของมาเลเซียนะคะ แล้วก็พุ่มของ ยินดีต้อนรับขบวนทุกท่านนะคะ